สวัสดีครับ FC ที่น่ารักที่อยู่ทางบ้านนะครับ ตอนนี้ก็แม่น้องก้อยก็ปลูกมันเนาะ ผมก็ค่อยไป แล้วค่อยปลูก ผมถ่ายคลิปก่อนนะครับ FC ฝั่งโน้นก็มีแต่คนนะครับ วันนี้มาซ้ำมาปลูกมันเนาะ ครับ มันก็เริ่มออกเยอะแล้วครับ FC เริ่มเขียวแล้ว นี่ครับ แม่น้องก้อยก็ปลูกมันนะครับ FC <coughs> ผมก็ถ่ายคลิปก่อนนะครับ คลิปแรก เพราะว่าผมก็ลงเอาทีแรกขึ้นมาส่งแม่น้องก้อยก่อนเนาะ ก็ถึงนี้มาส่งถึงไร่ ผมก็เดิน ผมก็ขี่มอเตอร์ไซค์ลงไปเอากระสอบน้ำมันเนาะ ครับ กระสอบน้ำมันที่อยู่ที่บ้านคุณบุญ ว่าอยู่ที่บ้านแม่ยายเนาะ
เจอไหมแม่
ไม่เจอ
ไม่เจอ
ส่งไป ใส่ไปนา ก็มาดูครับ FC น้องก้อยก็ซ้ำมัน โอ้ แซมมันนะครับ FC ครับ ใส่กระสอบ ไม่ได้ใส่กระตะกร้านะครับ FC ใส่น้ำมัน เอากระสอบใส่เลย
ตะกร้าไม่ถนัด
นะครับ ส่วนด้านโน้นก็มี เขาไปซ้ำมันเหมือนกันนะครับ FC คน ก็เนี่ย เริ่มเขียวแล้วครับ เริ่มมัน มันนี่ นี่ครับ เพราะว่าฝนตก ฝนตกลงมาก็ มันก็เริ่มเขียว ทีแรกครับ FC ผมเห็นเนาะ โอ้ย มันแดดร้อนนะครับ FC ไม่น่าจะได้ขุด ไม่น่าจะไปขายนะครับ FC เพราะว่ามันแดดร้อน มันตายเยอะ นี่ที่ดินก็กว้างครับ FC ประมาณจัก 7-8 ไร่เนาะ ปลูกมันสำปะหลังหมดเลย มีอยู่สองที่นะครับ นู่นที่หนึ่งประมาณสัก 10 ไร่ ก็มาดูนะครับ FC รถผมกระสอบลำมันนะครับ FC ที่ตัดเป็นท่อนเรียบร้อยแล้ว ผมขึ้นไปเอา ผมลงไปเอามาทีเดียวสามสอบ มายกขึ้นใส่ท้ายรถเลยนะครับ FC แล้วก็เอาหนังยืดเนาะ ที่รัด ง่ายๆ ที่รัดของนะครับ FC มาเลย ขึ้นมาทีเดียวสามกระสอบ ของเขางาม ของเขาเขียวแล้ว เริ่มสวยแล้วครับ FC มัน ก็นี่ครับ กระสอบแรกที่เอาขึ้นมาพร้อมกับแม่น้องก้อย นี่ครับ นี่ครับ ต้น โอ้ นี่เลย สวนมัน มากระต๊อบครับ กระต๊อบเขา เถียงสวนมันเนาะ แต่ที่ของผมก็มีอยู่ ที่ของแม่น้องก้อย น้องก้อยเนาะ มีอยู่ที่หนึ่ง กระต๊อบ แต่ก่อนจะมีต้นมะม่วงนะครับ FC ตรงนั้น มาดูกันนะครับ เห็นไหม เห็นเนาะ FC เนาะ คนอยู่ในเถียง เขามาปลูกมันเยอะวันนี้ ผมไปเอารถมานะครับ FC ผมขึ้นมาครั้งเดียวเลย ขี้เกียจลงหลายครั้งนะครับ FC เอามาครั้งเดียวเลยสามกระสอบเนาะ โอ้ ถ้ามันหนักนะครับ FC คันลำมันก็ ลำมันมันดิบอยู่ มันสดอยู่นะครับ ครับ ทางมา ขึ้นมาสวนเนาะ จะเป็นทางมาตลอดนะครับ FC โอ้ สวนตอนพื้นนั้นคงจะปลูกมันเสร็จก็ค่อยแวะไปดูนะครับ FC เนาะ เพราะว่ามันจะขึ้นหรือยัง ไปวันนั้นเห็นมันออก กำลังออกนะครับ FC กำลังจะแตกยอดแตกใบเนาะ มาดูกันนะครับ มองไปทางไหนก็เห็นแต่ภูเขานะครับ มองไปด้านนี้ไม่เห็นนะครับ FC นี่ มีแต่ป่า เพราะว่าแถวนี้มันเป็นหลังเขา เป็นที่ราบนะครับ FC มันเป็นที่ราบเนาะ หลังเขาเป็นที่ราบ แต่เห็นด้านนี้จะเป็นภูเขาด้านทิศตะวันออกเนาะ จะเป็นภูเขานู่นครับ FC ส่วนด้านนี้มันจะเป็นไร่ ไปไกลเยอะครับ ไร่เยอะแถวนี้ นี่มันจะเป็นป่า ด้านนี้มันจะเป็นป่านะครับ FC นี่ มันอยู่ส่วนนี้นะครับ FC มันจะอยู่เขตอำเภอเต่างอย หรืออำเภอ หรือจังหวัดสกลนครเนาะ ส่วนที่นาเมื่อวานนี้นะครับ FC มันจะอยู่เขตของมุกดาหารหรือว่าอำเภอดงหลวงนะครับ มันอยู่ตรงเขตนี้นะครับ FC อันนี้มันอยู่เขตอำเภอเต่างอย สกลนครนะครับ นี่ครับ ที่นา ที่ไร่ ที่สวน ไร่มันสำปะหลัง โอ้ เริ่มออก เริ่มเขียว เริ่มเขียวแล้วครับ FC อีกไม่นานก็จะได้เอาปุ๋ยมาใส่เนาะ ดายหญ้า ดายหญ้าเสร็จก็เอาปุ๋ยมาใส่นะครับ ต้อง ฝั่งนี้ก็ใช่นะครับ FC สวนแม่น้องก้อยนะครับ FC ฝั่งนี้ก็ใช่นะครับนี่ ฝั่งทางเส้นนี้นะครับ ตรงนี้ก็ใช่ นี่ครับ ก็ดูครับ FC นี่มันก็เริ่มออกเยอะตรงนี้ ครับ ก็นี่มีแต่คนมาสวนมันนะครับ วันนี้ฝนตก เมื่อวานนี้เนาะ ก็เอา ผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ